นี่ครับ มาถึงรถพระเอกของเรานะฮะสวัสดีท่านผู้ชมกันในช่วงบ่ายแล้วนะวันนี้บ่ายโมงแล้วนะฮะสำหรับ สาวก Harley Davidson นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเห็นอยู่ที่ร้านเราค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางลูกค้าหรือเจ้าของรถนี่ครับ ติดฟิล์มใสกันรอยมานะครับซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีแล้วเป็นระยะเวลาที่ต้องลอกออกแล้ว แต่ว่าตัวฟิล์มใสกันรอยเนี่ยก็ยังไม่เหลืองนะแล้วก็ลอกออกค่อนข้างง่ายมีคราบกาวนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เริ่มถึงเวลาของเขาเนี่ยฟิล์มใสกันรอยทุกตัวนะครับจะต้องลอกทิ้งนะครับอย่าเสียดายนะถ้าเสียดายเสร็จเราจะต้องทำสีใหม่ยิ่งคันนี้เป็นสี limited ด้วยอันนี้คือ Snake Venom สี Snake Venom นะครับในส่วนของรถคันนี้นะฮะ Road Glide นะครับ Harley Davidson Road Glide สี Snake Venom นะครับ หลังจากที่เราลอกฟิล์มใสกันรอยออกแล้วเนี่ยเราก็ทำการเตรียมผิวก่อนแล้วก็ถึงจะเคลือบแก้วแล้วตอนนี้เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนการเตรียมผิวเมื่อวานจะวุ่นวายนิดนึงผมเลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ใครดูผมขอให้ดูความสวยงามก่อนที่จะไปอบอินฟราเรดกันแล้วกันเนาะอันนี้ผมขอกลับกล้องไปด้านหลังนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Harley Davidson Road Glide นะฮะ Snake Venom นะครับก็เสร็จสิ้นสวยงามนะครับจากนี่ครับจากกลุ่ม The Nine นะฮะขอบคุณคุณน้องพัดมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับสำหรับคันนี้ได้โปร 888 ด้วยนะก็เมื่อวานน้องพัดก็ขอมาเมื่อวานเป็นวันที่ 888 นะครับก็ใครได้ยินโปรนี้และอยากจะทำนะครับผมให้ภายในเดือน 8 นี้เท่านั้นนะ ถ้าใครได้ดูนะครับ ผมให้ 888 เช่นกันเป็นการเคลือบแก้ว step เดียวกับรถคันนี้เลยนะครับพามาดูความสวยงามกันคันนี้นะครับเป็นสเต็ป Aqua Coat Plus นะฮะซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้านนะครับปกติเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 สำหรับรถเก๋งนะครับรถใหญ่ๆรถตู้ก็มี 20,000 บาทแต่ว่าอยู่ใน Harley เนี่ยจะอยู่ให้โปรเดียวกันกับรถเก๋งเลยไม่ว่าจะเป็นรถ Harley รถเก๋งเนี่ยผมให้อยู่ที่ 8,888 บาทใครได้ดูคลิปนี้นะฮะก็บอกว่าได้ดูมาจากคลิปนี้เพราะว่ามีคันเดียวแน่นอนว่าเป็นรถอะไรถ้าใครได้ดูนะครับก็บอกได้เลยว่ามาขอโปรนี้ภายในเดือน 8 เท่านั้น 8,888 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรที่ค่อนข้างสวยงามเลยแล้วก็คันนี้มีการลอกฟิล์มด้วยก็อาจจะมีคิดเพิ่มเล็กน้อยแต่ว่าไม่ติดใจอะไรนี่พามาดูนะสีช่วงนี้ผมเห็นแต่สีอย่างนี้นะสีเหลือมๆนะเมื่อวานก็อีกคันหนึ่งนะวันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะฮะแต่ว่าคันนี้ออกจะแบบม่วงเขียวชัดเจนเลยนะครับก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเคลือบนะเดี๋ยวเราจะพาออกไป อบอินฟราเรดกันแต่ว่าการออกอบอินฟราเรดเนี่ยผมจะต้องขี่ออกไปเดี๋ยวขอนะครับ ขากล้องนะฮะถือกล้องหน่อยเร็วไป ออก เตรียมออกเตรียมออกเอา ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับกับ ขับก่อนนะครับอ่ะเอาขาออก ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเจ้าของนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะขับออกไป อบอินฟราเรดกันนะฮะ การขับออกไปผมว่าปลอดภัยกว่าการเข็นนะครับซึ่งถ้าขับเป็นก็ดีนะครับ ข้อดีของการที่มีรถอย่างนี้ไหมผมขี่เนี่ยผมขับเป็นโดยที่ผม ขับบ่อยนะครับเข็นหนักกว่านะครับโอเคขออนุญาตนะครับคันนี้เสียงไม่ดังด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปอบข้างนอกกัน รถขับง่ายมากนะฮะเพราะว่าเป็นแฮนด์ที่อยู่ในระดับที่พอดีนะฮะ รู้สึกว่าจะยกขึ้นมานิดหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจว่ายกมาไม่เยอะนะไม่เหมือนกับพวกชิคาโน่นะครับแต่ชิคาโน่ผม เวลาขับไกลๆมันก็สบายนะครับ ครับ จะใช้ทีมงาน นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน ไม่ได้ใช้แล้ว โอเคมาช่วยเข็น ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคอมก็จะดูปลอดภัยกว่านะครับ กว่าการเข็นขึ้นเพราะว่ารถค่อนข้างหนักนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอบอินฟราเรดนะฮะหลายๆคนจะรู้จักดี อ้าวดันขึ้นไป เอาจุดศูนย์กลางเลย โอเคดันไปข้างหน้าครับ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้แหละ โอเคตรงแล้วเนาะ เยี่ยมครับ โอเค เอาลง2ตัวก็ได้เพราะว่า จะได้ไม่นั่นเกินไป ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกครับ โอเค เรียบร้อยสวยงาม มาต่อกันที่ผมขอบคุณมาก มาต่อกันที่ผมนะครับผมก็ขอจับกล้องเหมือนเดิมนะในส่วนของตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่แล้วตอนนี้คือ หลอดอินฟราเรดนะฮะเครื่องอบอินฟราเรดตอนนี้มันจะทำให้น้ำยาเนี่ยมีการเซ็ตตัวได้ค่อนข้างดีขึ้นถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศของบ้านเราจะชื้นเพราะฝนตกบ่อยก็ตามเนี่ยน้ำยาเคลือบแก้วจะประสานด้วยกับตัวอินฟราเรดเนี่ยจะทำให้สีเนี่ยใครที่สนใจทำการเคลือบแก้ว โอ้ตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะ เป็นโปร 8,888 บาทนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มารับโปรนี้ไปได้เลยผมให้สิ้นสุดแค่เดือน 8 เท่านั้นโอเคนะค่อนข้างนานนะอีก20 วันนะใครที่ตัดสินใจอยากทำเคลือบแก้วนะ 8,888 บาทช่วงนี้ทุกรถเลยยกเว้นรถบัสนะครับยกเว้นรถบัสกับรถตู้รถตู้จะเพิ่มมานิดนึงประมาณ 10,000 บาทนอกนั้นได้หมดเพราะนั้นรถ SUV คุ้มมากนะครับ 8,888 บาทนะครับมิกกี้เสียรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย